Green Partner เนี่ยเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของแสนสิริเรา ในแง่ของการเติบโตแบบยั่งยืนเนี่ยเราไม่สามารถจะทำธุรกิจคนเดียวได้
ตัวเราเองเนี่ยจะต้องเริ่มคำนึงถึงความเป็นระบบ Ecosystem ตั้งแต่วันนี้แล้วครับ
ร่วมมือและก็ร่วมสร้าง Green Ecosystem เพื่อก้าวเข้าสู่การดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืน
การที่เราร่วมมือกันจะสามารถสร้าง Impact ในวงกว้างให้กับสังคมเราได้ครับ
เรารู้สึกว่าเป็นก้าวที่สำคัญขององค์กรเราเลยค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ร่วมมุ่งสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังเพื่อลูกหลานของพวกเราทุกคนนะครับ
นี่ไม่ใช่แค่การดำเนินธุรกิจ แต่เป็นการก้าวสู่เป้าหมายความยั่งยืนในระดับสากล
การร่วมมือกันทุกภาคส่วนจะช่วยให้เรารักษาโลกไว้ให้คนรุ่นใหม่ต่อไปได้
จะทำให้เกิดผลเชิงบวก และมั่นคงในระยะยาวทั้งต่อองค์กรและสิ่งแวดล้อมครับ
การร่วมมือในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็น commitment ระยะยาว
มีความมุ่งมั่น มีความกล้า ที่จะกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ถึงแม้มันจะมีความยากในการริเริ่ม
การเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลภายในพรุ่งนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ร่วมมือกันก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับ